สวัสดีครับเบิร์ดครับเบิร์ดมาในวันนี้นะครับเบิร์ดมา say congratulation ด้วยความยินดีจริงๆนะครับซึ่ง จี ดี เอช เป็นน้องๆที่ตั้งใจทำงานกันจริงๆนะครับแล้วก็เบิร์ดมาเนี่ย ไม่ได้มีหุ้นอะไรกับเขาเลยนะครับ มีแต่ใจครับ มีแต่ใจที่เป็นพี่ชายเขาครับเอาใจช่วยเขาแล้วก็ ทุกๆคนด้วยอยากให้ทุกคนรักหนังไทยไปเรื่อยๆสนับสนุนกัน ถ้าถ้าเราไม่รักกันแล้วถ้าเราไม่ดูหนังไทยแล้วเราไม่ไม่ช่วยกันทำคนทำงานมันจะไม่มีกระใจนะครับน้องๆเบิร์ดมันก็จะง่อยลงง่อยลงง่อยลง วันนี้เบิร์ดมาเพื่อที่จะมาบอกทุกคนว่าเบิร์ดก็เป็นแฟนหนังไทยเบิร์ดก็เป็นแฟน จี ที เอช และ มันมีบทเพลงอยู่เพลงนึงนะครับซึ่งชาว จี ที เอช เขาชอบเพลงนี้มากเหมือนเพลงเพลงนี้อยู่ตรงกลางนะครับและดึงทั้งความสนใจของการดูหนัง การฟังฟังเพลงหรือว่า หัวใจของคนดูเรามีส่วนร่วมที่จะทำให้อยากให้คนดูนั้นมีความสุขให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นั่นคือบทเพลงเพลงนี้ อยากจะขอคอยฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านานอยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน เรื่อยไป